สวัสดีครับก็ยังอยู่ที่โตเกียวพลาซ่า นะโตเกียวพลาซ่าก็เป็น ร้าน ขายสินค้ามือสองของญี่ปุ่นนะครับร้านขายสินค้ามือสองของญี่ปุ่น นะก็ จะพาไปชมพวกเครื่องใช้ไฟฟ้า พวกเตา พวกกระทะ นะ พวกกระทะ กระทะ เตาปิ้งย่างไม่มีเหรอเออนี่ไงเตา อืม ฮะ อันนี้คืออะไรเตาปิ้งย่าง ไม่น่าจะใช่ ใช่หรือเปล่า น่าจะใช่ เท่าไหร่ เอ่อ นะ ไอ้ที่เก่าก็เก่าจริงๆนะ ไอ้ที่เก่าก็เก่าจริงๆก็ค้าๆกันไปแหละครับก็ถือว่า ไอ้ที่เก่าก็เก่าไอ้ที่ใหม่ก็พอมีนะ ธรรมดาธรรมชาติของมือสอง อันเนี้ย เก่าจริง นี่ อันนี้ไม่น่าจะใช้มือสองแล้วมั้ง เนี่ย เป็นกาน้ำไอน้ำเป็นกากาน้ำที่อ่าดันความดัน สูงนะครับทนแรงดันสูงนะ นี่ มันจะมีก๊อก หนึ่งที่ปิดเปิดอยู่ตรงนี้อยู่นะ นี่เก่าจริง อันนี้เก่าจริง อันนี้เก่าจริง อันนี้เก่าของแท้ เนี่ยกาน้ำ มี มีสองอันสามอันสี่อัน นี่เก่าของแท้ นะ กระทะใบเท่าไหร่ เนี่ยไอ้พวกเนี้ยไอ้พวกหม้อหม้อแรงดันสูง สำหรับตุ๋น เนี่ย เนี่ยหม้อแรงดันสูงสำหรับตุ๋น
บอก
ใช่ หม้อพวกเนี้ย
มีนี่มีที่หนีบ
เออใช่เป็นเป็นหม้อแรงดันสูง ไม่รู้ใช้ยังไงหรอกไม่รู้เอาออกไงหรอก
หมุนมั้ง
หม้อแรงดันสูง แต่ตัวนี้ ก็เนี่ยหน้าประมาณนี้อันนี้
เนี่ยดูสิ
อ่าเก้าร้อยห้าสิบ
อันนี้พันสอง
อืมอันนี้สภาพดีกว่าอันนี้อันนี้ตัวนี้มันหลุดแล้ว
เออ
อืม อันนี้ต้องอันนี้ต้องไปซ่อม อันนี้ต้องไปซ่อม
มาแก้วปะ
ปะ นะครับก็ มีหลากหลายอย่างให้
เดี๋ยวไปดูถ้วยทางโน้น
แล้วแต่เลือกแล้วแต่เลือกแล้วแต่เลือกนะครับแล้วแต่เลือก แก้วเยอะ แก้วเยอะมาก
พวกกินเหล้าเยอะ แก้วสวยสวย
เออแก้วสวยเหมาะเหมาะแก่การ อ่า
เนี่ยแก้วสวยๆทั้งนั้นเลย
นี่แก้วเป๊กสวยๆนี่ เออแก้วนี้สวยแก้วเป๊กเนี่ยสวยดี
แก้วขายาวมันก็ไม่แพงนะเนาะ
นะ สนใจดีว่ะ
แก้วขาเออนี่
ยี่สิบบาท
แก้วขายาว
สวยดี มีอีกใบป่ะปะ
จะไปใส่อะไรกิน
เอาเป๊ก
โอ้
เป๊ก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 แก้วเป๊ก
แก้วใบเดียว มันเหมือนแก้วท้า
ไม่ใช่มันจะเหมือนได้ไง อืม นี่สวย สวยสวย อันนี้สวยเลย
เจ้าหยิบมาจากไหนเจ้าหยิบมาจากทางนี้
อะไร
เนี่ย
นี่อยู่นี่ เออ ไว้หน่อยเอายี่สิบบาท
เอาเหรอ
อืม
ใบเดียว
มันมีอยู่ใบเดียว หาอยู่ ไม่น่าเชื่อว่าจะมีใบเดียวได้ยังไง หลุดลอดสายตาคุณไปได้ยังไง
ใช่มันเป็นไปได้ไม่ได้
อืม นะครับก็ให้ดู คนก็ไม่จับจ่ายใช้ไม่จับจ่ายใช้สอยซื้อของก็พอสมควรอ๋อนี่เฮ้ยใบนี้ใบหนึ่ง ลอง
อืมมีเยอะแยะเลยเจ้าไปหยิบมาเว้ย
เออ มาเห็นอยู่ฝั่งนี้เนาะ
นั่นน่ะ ตั้งหลายใบ
เออพอแล้ว
เราไปดูถ้วย ดำ
มันเหมาะสำหรับการกินอาหารญี่ปุ่น
ถ้วยพวกนี้กินอาหารญี่ปุ่น
ถ้วยถ้วยน้ำซุป ถ้วยน้ำซุปเล็กๆ
นะ